เตรียมตัวพบกับห้องเรียนธรรมะถ่ายทอดสดแห่งแรกของโลก หนึ่งทศวรรษแห่งความดี สิบ ปีแห่งความยั่งยืน สามเณรปลูกปัญญาธรรมปี สิบ ที่ได้ทำการแถลงข่าว เผยโฉม สิบสอง ตัวแทนยุวชนชาย ที่ได้ทำการคัดเลือกจากผู้สมัครกว่า ห้าพันแปดร้อย คนทั่วประเทศ ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา โดยเหล่าว่าที่สามเณรจะเรียนรู้ปฏิบัติธรรมเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน ณ สถานปฏิบัติธรรมทวีธรรม ไร่แสงงาม อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาโดยตลอด สี่ สัปดาห์แห่งการเรียนรู้ เหล่าสามเณรน้อยจะได้เรียนรู้บารมีสิบ หรือทศบารมีของพระพุทธเจ้า และหลักธรรมคำสอน ภายใต้แนวคิด รัก เรียน เพียรให้ โดยมีเป้าหมายสู่คุณค่าความรักอันยิ่งใหญ่ นั่นก็คือความรักจักรวาล ในโอกาสนี้ เอ็ม คิว ดี ซี บริษัท แมกโนเลีย ควอลิตี้ ดีเวล็อปเมนต์ คอร์ปอเรชั่น จำกัด ผู้สนับสนุนโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรม โดยคุณแสงระวีโคสิทธิไพศาล ผู้อำนวยการอาวุโส ฝ่ายการตลาด และภาพลักษณ์องค์กร ที่กล่าวถึงความประทับใจในการสนับสนุนโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมในครั้งนี้
ดีใจมากนอกเหนือจากความภาคภูมิใจเราดีใจมากๆเลยนะคะที่เราได้ร่วมกันทำสิ่งนี้มาถึงสิบปี แล้วก็ภาคภูมิใจที่ได้สนับสนุนห้องเรียนธรรมะถ่ายทอดสดที่เป็นแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทยทาง เอ็ม คิว ดี ซี นะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าท่านผู้ชมโดยเฉพาะเยาวชนรุ่นใหม่นะคะจะได้นำแนวความคิดและคำสอนดีๆแล้วก็ตัวอย่างดีๆจากรายการสามเณรปลูกปัญญาธรรมนะคะนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันเหมือนที่ผ่านมาแต่ปีนี้เนี่ยมีความพิเศษอีกนิดนึงก็คือว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีอภิมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบนะคะของในหลวงรัชกาลที่สิบของเรานะคะก็อยากให้ประสบนิกรชาวไทยนะคะได้นำคำสอนเนี่ยนะคะไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะแล้วก็เลือกทำแต่สิ่งดีๆที่มีประโยชน์นะคะเท่านี้นะคะก็ถือว่าเป็นการที่เราได้กตัญญูต่อประเทศชาติแล้วก็ได้แสดงความจงรักภักดีต่อในหลวงของเราด้วยค่ะ
ร่วมติดตามรับชมและให้กำลังใจว่าที่สามเณรน้อยทั้ง สิบสอง คนได้ตลอด หนึ่ง เดือนเต็ม ตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายน ถึง สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางช่อง True Visions เอช ดี หนึ่งหนึ่งเก้า หรือช่อง สามสามสาม และ TrueID นะครับ